สวัสดีครับพบกับผมนะในรายการ Host Gamer TV นะผมวันนี้ ก็มาพาทัวร์เกาะภูเก็ตนะครับผม <laughs> เกาะภูเก็ตใน Far Cry 3นะครับตามจริงก็ใช่แหละเกาะภูเก็ต วันนี้ไม่ได้มาทำ mission อะไรนะเพราะว่าคือเคลียร์มาแล้วไงแต่ ผมไปล้างคอมแล้วต้องมานั่งเล่นใหม่หมดเลย ไม่เป็นไรพอเราเริ่มต้นกันใหม่ได้อะ ต้องขอโทษ เรื่องเกมนะครับมัน lag นิดนึงนะเพราะว่า <laughs> คอมกาก อย่างนั้นก็เล่นได้ก็ถือว่าดีแล้วเฮ้ย ไอ้พวกนี้ละไอ้พวกเวน โอ้โอ้ไม่หลบ ไป ตายใส่พวกเวนเลย เฮ้ยเสือน่ะลืมดู หนีไปเอาตัวรอด เฮ้ยไม่ตายเว้ย บุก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  เวน อย่าออกมานะ อย่าออกมานะ เสือเกลียดเสือซะด้วยแม่ง เฮ้ยมันจะออกจริงเหรอวะ ยิงขู่ดิ เฮ้ยออกจริงไหมหนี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 ก่อนเฮ้ยหนีก่อนเสือออกมาแล้วเสือหลุดเสือหลุด เสือมาเป็นพานแล้วหนีหนี เอารถนี่แหละเจอพวกแสดงละ พวกไอวาสตายแล้วมึง ฟักฟักฟัก อะไรอะไรอะไร มาเก็บคิวพวกนี้แทนมันนะ <laughs> เฮ้ยอย่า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  โอ้เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเล่นแล้วเล่นแล้ว นิ้วหักเลยตอนตีจะนิ้วหักเลย ไอ้มันทำไมมันเกลียดเสือทุกคนเลยวะแม่งทุกแพะทุกที่อ่ะ เสือแม่งก็อุดหลุดได้ด้วยนะโห กระสุนไม่มี unlock ยังไม่ได้ unlock เลย ไปที่ไหนต่อเลยเนี่ยพาท่านผู้ชมไปทัวร์เกาะภูเก็ต ความอันตรายของเกาะภูเก็ตเป็นไง โอเคมาต่อกันเลยครับเมื่อกี้เกิดปัญหานิดหน่อยนะครับ
ขอคัดก่อนนะครับ
เกิดปัญหานิดหน่อยกับเกมนิดนึงเลยต้องขัด เรามาก็มาทัวร์ต่อกันเลย ทัวร์ไปที่สถานที่ที่ไหนดี เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ ยึดอันนี้ว่ายึดนี้ก่อนดีกว่าเสา ไม่ใช่สาว เสา โอ้แค่นี้ก็เจ็บแล้วอ้อร้องเลย ร้องเพื่อใคร ร้อง วับ เป็นเกม Open World ที่สุดยอดมากเลยเกมนี้ครับ ตอนแรกนึกว่าเกาะสมุยที่ไหนได้เกาะภูเก็ต <laughs> คือไงวะ โอ้ยที่น่าอัดแฟบแล้วไม่แหลกอะดีสุดยอด แหลกนิดหน่อยนะครับคอมกากครับ โอเคป้อมละคราวนี้ เอ้ยต้องฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นได้ฝั่งนู้น โอเค ไอ้บ้านด็อกเตอร์เดี๋ยวค่อยไปที่หลัง นี่เกาะภูเก็ตหรือมาทำสงครามกันที่เกาะเนี่ยโอ้ ปิด ชิมครีม จุ่มนม โอเคเรือล้างอ่ะเนี่ยนั่นไง โอเคซับซีซีเครต สไลด์วัด วิเรือ เห็นป่าวะ โว้ งูพ่อมึง งูงู โอ้งูงู งูงูเรียกงู กูไม่ใช่งูบอกงู เอาด่ากูอีกยินดีด่าฟักอยู่ มึงมาถ่ายทำเกาะดีๆนะมึงมาฆ่ากูอีกกูทำอะไรผิดวะ ด็อกแท็ก ค้นตัวโอเค ผมบอกว่าผมชอบปืนเดิมมากกว่า ไปเที่ยวต่อไป mission เดี๋ยวค่อยไม่ต้องไปสนใจ mission นะผมไม่ค่อยทำ mission เกมนี้สักเท่าไหร่ทำเคลียร์แล้วแหละแต่เครียดเลยต้องล้างคอมต้องมานั่งเล่นใหม่ โอ้ย เอาเข้าไป <laughs> เรือขึ้นฝั่ง อี เดินชนไม้ <laughs> เดิน เกมมันจะสมจริงไปไหนโดนชนแค่นี้ก็ร้องเอื้อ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 เอาติดอะไรติดตุยติม เวรกรรม เชี่ยโดดได้ไปกรรมละ เอาหนึ่งนะขอดูแผนที่นิดหน่อยดีกว่า เอาเป็นว่า warp มาตรงนี้ก่อนแล้วกัน ระหว่างนี้ก็รอ loading ต่อ กูว่า lag ไปนิดนี่แหละเริ่ม lag จะต้อง loading เลยนะ ก็โอเค ดูตู้ปืนเด้ SMG Assault Rifle โห 1,450เลย เรามีแค่113เองซื้อไม่ได้ เอาอะไรปืนอะไรดี shotgun 16กากากอย่าไปเอาเลย มันเพิ่มช่องปืนยังไงวะ LMG นี่ปืนอะไรนัด เออใช่ยังเอาไม่ได้ ปืนอะไรดีอะ ซื้อนี่ก็ damage น้อยแต่ก็เอา ซื้อได้ไม่ได้ตังค์ไม่ถึง ตังค์ไม่พอจะซื้อ กด Tab อ๋อแต่งปืนได้แต่งปืนได้ครับแต่ผมไม่แต่ง X S cap custom ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อะไรนะ complete โอเค เฮ้ยซื้อแล้วจะออกบ้านออกทางไหนวะอ๋อนี่ สวยงามมากครับที่นี่
คัลเลอร์แชมพู
ไปทัวร์ที่ไหนต่อดีว่ายน้ำเล่นเดี๋ยวไปเจอจระเข้ I'm got the cute crocodile เฮ้ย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 ลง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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชิบหายละลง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 น้ำลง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 น้ำน้ำ ไปหมดแล้วรถกู <laughs> ไม่รถแพง แพงพ่องรถฟรี ไม่ใช่รถเราได้วยซ้ำ ทัวร์ที่ไหนต่อดีไม่มีไหนทัวร์แล้ว
คือบอกตัวเองอยู่แล้วว่าเราต้องกลับมาได้อยู่แล้ว
หาคนคิวเล่นเนี่ยมันไม่มีคิวเลยแถวเนี้ยไอ้พวกวาสไปไหนหมดไปเลย
คือ แต่ผมสู้เสมอก็คือ แต่ว่าตัวเองก็มีความมั่นใจว่า ใช้หัวสมองของเราใช้วิธีคิดของเราเพราะทุกอย่างเราสร้างมาเองผิดพลาดไปเราทำเองเราแก้ไขเอง ก็เลย
เฮ้ยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
ไม่ยากเย็นอะไรมาก
เฮ้ยเสียงรถเสียงรถเสียงรถ
เป็นตอนนั้นนี่ก็หนักอยู่เหมือนกันเพราะทั้งร่างกายและทั้งสังคมด้วยครอบครัวด้วยอะไรเงี้ยแต่บอกตัวเองว่ายังไงก็ต้องกลับมาให้ได้
เฮ้ยมีเหลืองแน่เลยนั่นไงใช่เลย หาเรื่องก่อน ขอหาเรื่องกัน
ชีวิตก็มีขึ้นมีลง ของมาก็เราต้องแข็งแรง พยายามตัวอุปสรรคมาเราก็ผ่านมันมาได้เราก็เรียนรู้นะครับว่า
<laughs> หาเรื่อง เอ้ยลืมซื้อแอมมอมาชิบละ
สิ่งที่เราผิดพลาดไปเราก็อย่าไป
มา หาเรื่องแป๊บ เฮ้ยหลบ โหใส่เกาะแล้ว กระสุนกระสุนกระสุน เอามันวิ่งบักกันไงวะ โอ้โอ้โอ้
คือผมเล่นมาทุกที่แล้วนะเล่นมาทุกที่แล้วเพราะฉะนั้นรัชดาลัยพิเศษก็น่าจะเป็น เวลาที่ดีที่เหมาะสมเพราะผมอายุครบ 40
เอาไว้ว่าการทัวร์เกาะฟ้า เกาะภูเก็ตก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ
ตอนผมคิดว่า 40ปีเสร็จโลโซ
สำหรับตอน
อายุ 40 แต่รู้สึกเหมือน70
ต่อไปก็จะไป ทัวร์ ที่ไหนต่อดีก็เม้นมาได้นะผมเม้นคอมเมนต์มาได้ว่าจะผมไปทัวร์ที่ไหนต่อสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ก็นานมาก 2